เสียงลมหายใจค่อยๆแผ่วลง แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนบางอย่าง เธอหลับตาแล้วพบว่า ความเงียบนั้นไม่ได้ว่างเปล่า แต่มันเต็มไปด้วยเสียงของอดีต ภาพของภพที่เธอเคยผ่าน และแสงที่เคยตามหามาหลายชาติ ทุกสิ่งซ้อนทับกัน ภูเขา เมฆ น้ำ และวิมานทองคำละลายเข้าด้วยกันราวกับความฝันเดียว เธอไม่ได้อยู่ที่ใดแห่งหนึ่ง แต่กำลังอยู่ในทุกที่พร้อมกัน ร่างกายยังนั่งนิ่งอยู่บนพื้นโลก แต่จิตของเธอกำลังลอยอยู่เหนือวงโคจรของดวงจันทร์ ไม่มีแดนสวรรค์ใดไกล ไม่มีเวลาผ่านไปหรือย้อนกลับ มีเพียงขณะนี้ ที่ทุกภพมาบรรจบ และในความนิ่งนั้นเอง เธอเริ่มจำได้ว่าเคยเป็นใคร และเคยสัญญาไว้กับใคร ในแสงนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆในใจ จงรักษาความละเอียดนี้ไว้ เพราะเมื่อถึงเวลาจิตที่คุ้นกับแสงจะกลับบ้านได้เอง ในขณะจิตหนึ่งของมนุษย์ สามารถเข้าถึงความละเอียดของสภาวะในสวรรค์แต่ละชั้นได้ คลิปนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้ซึ่งวันนี้ยังคงอยู่ในโลกมนุษย์ แต่ในขณะปฏิบัติจิตของเธอกลับละเอียดเท่ากับภูมิทิพย์ชั้นหนึ่ง ก่อนอื่น ขอให้ทุกท่านลองปิดตาลงชั่วครู่หนึ่ง นึกถึงภาพของสวรรค์ที่งดงามเหนือคำบรรยาย แล้วค่อยๆเปิดใจรับฟัง ในคัมภีร์ของพุทธศาสนาได้เล่าถึงสวรรค์ชั้นยามา หรือยามาภูมิ เป็นที่อยู่ของเหล่าเทพผู้มีบุญมาก เป็นภูมิที่อยู่เหนือชั้น สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ขึ้นไปอีก ลักษณะของสวรรค์ชั้นยามา วิมานปราสาทเงิน ปราสาททอง ตั้งอยู่กลางอากาศ สูงยิ่งกว่าเขาสิเนรุหลายหมื่นโยชน์ ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว สวนอุทยาน สระโบกขรณีที่งดงามมากจนมนุษย์แทบไม่อาจจินตนาการ ไม่มีดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ หรือดวงดาวให้เห็น เพราะอยู่สูงกว่าวงโคจรของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์แล้ว แสงสว่างมาจากรัศมีแก้วมณี และรัศมีจากกายของเทวดาเอง วันกับคืนจะแบ่งจากการเบ่งบานหุบของดอกไม้ทิพย์ไม่ใช่จากพระอาทิตย์
ผู้จะไปเกิดณสวรรค์ชั้นยามานั้น ต้องเป็นผู้ที่สั่งสมบุญกุศลอย่างสม่ำเสมอ รักษาศีลห้าหรือมากกว่า มีการภาวนา สวดมนต์ จิตตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวในกิเลส ลองจินตนาการ คุณได้เดินเข้าไปในวิมานทองคำ แสงนุ่มล้อมรอบคุณ ดอกไม้ทิพย์เบ่งบานในสวนอากาศ ไม่มีเสียงรถราหรือเสียงวุ่นวาย มีแต่เสียงระฆังเล็กๆเบาๆ และแสงแห่งห้วงนิ่งของใจ
นิมิตที่อาจารย์เห็น ขณะจิตของศิษย์ผู้มีความละเอียด ผู้หญิงคนนี้ เธอเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ผู้ปฏิบัติธรรม เธอสวดมนต์ทุกวัน นั่งสมาธิเป็นกิจวัตร และรักษาศีลอย่างต่อเนื่อง วันหนึ่ง ในขณะที่อาจารย์นั่งสมาธิ จิตสงบนิ่งอยู่ในสมาธิที่ละเอียด อาจารย์ได้เห็นนิมิตของเธอ เห็นขณะที่เธอกำลังปฏิบัติอยู่ในห้องส่วนตัว แต่จิตของเธอ ละเอียดจนเหนือภพภูมิมนุษย์ขึ้นไป นิมิตที่ปรากฏนั้น งดงามและเปี่ยมด้วยพลังแห่งบุญ อาจารย์เห็นเธออยู่ในร่างทิพย์ สวมกายแห่งแสงอ่อน สงบนิ่งอยู่กลางอากาศ รายล้อมด้วยแสงทองอ่อนละมุน เหมือนรัศมีของเทวดาชั้นยามา
ภาพนั้นคือ จิตของเธอในขณะนั้น ละเอียดจนเทียบเท่ากับจิตของเทวดาในสวรรค์ชั้นยามาได้เลย นี่คือสิ่งที่เรียกว่า จิตทิพย์ขณะมีชีวิต จิตที่ละเอียด ประณีต จนสามารถเข้าถึงภาวะแห่งเทวดา แม้ยังมีลมหายใจอยู่ในโลกมนุษย์นี้เอง การที่จิตของเธอสามารถเข้าสู่ความละเอียดเช่นนั้นได้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเกิดจากการสวดมนต์ภาวนาอย่างต่อเนื่อง รักษาศีลอย่างมั่นคง และตั้งใจฝึกจิตให้หยุดนิ่ง อยู่กับพระ อยู่กับลมหายใจทุกวัน และพลังบุญเก่าที่หนุนนำ จิตที่ละเอียดจะดึงเอาพลังบุญเก่าในอดีตหลายภพชาติ เข้ามารวมที่จิต ทำสมาธิแม้เพียงครั้งละห้านาที แต่เมื่อสะสมรวมกันมากๆเข้า ก็จะเป็นฐานกำลังจิตแก่เราเอง ความละเอียดของจิตไม่ได้เกิดขึ้นจากการทำเพียงวันสองวัน แต่เกิดจากการสะสมความสงบไว้ในใจทีละเล็กทีละน้อย ยิ่งเราสวดมนต์ทุกวัน จิตจะค่อยๆปรับจากหยาบไปละเอียด จากสับสนไปเป็นนิ่งสงบ จากนึกถึงเอิงโลก ก็ไปนึกถึงทางธรรม เกิดการปลงการละ จิตก็จะเริ่มเบา สบาย เมื่อถึงจุดหนึ่ง ขณะจิตนั้นจะเบา โปร่ง และละเอียด พอที่จะสัมผัสภูมิของเทวดาได้ และถ้าในวินาทีนั้นเป็นวินาทีสุดท้ายของชีวิต จิตที่ละเอียดเช่นนั้น ก็จะนำพาไปสู่สวรรค์ชั้นยามาทันที แต่ในความเป็นจริง เมื่อเราลืมตาออกจากสมาธิ เราก็กลับเข้าสู่ความหยาบของโลกมนุษย์อีกครั้ง นี่คือธรรมดา อย่างไรก็ตาม หากเราฝึกฝนต่อเนื่อง ทำให้จิตคุ้นกับความละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนการปรับคลื่นใจให้ถี่เท่ากับคลื่นของสวรรค์ชั้นยามา เมื่อถึงเวลาสุดท้ายของชีวิต จิตนั้นจะไม่ต้องดิ้นรนหาเส้นทาง มันจะเคลื่อนเข้าสู่ภูมิที่เคยชินโดยธรรมชาติของมันเอง และนั่น
คือเหตุผลที่อาจารย์บอกกับลูกศิษย์ว่า ถ้าเธอจะรักษาสภาวะจิตเช่นนี้ไว้ได้ สวรรค์ชั้นยามาก็จะเป็นที่ไปของเธอแน่นอน จากนิมิตนั้นเอง จึงเกิดเป็นแรงบันดาลใจให้อาจารย์วาดภาพนี้ขึ้นมา ภาพของจิตที่ละเอียดเทียบเท่าภูมิทิพย์ ภาพของความสงบที่เกิดจากการสวดมนต์และสมาธิ ภาพของเทพธิดาชั้นยามาที่อยู่ในใจของผู้มีศรัทธาในธรรม อาจารย์พบ รับดูดวง ตรวจกรรม ดูองค์ใน และสื่ออดีตชาติ และหากท่านต้องการภาพวาดเฉพาะบุคคล อาจารย์กบ รับวาดภาพองค์ประจำกาย แบบภาพสื่ออดีตชาติ เพื่อให้ท่านได้มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยว และระลึกถึงเส้นทางบุญของท่านอยู่เสมอ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเพื่อสอบถามคิว และรายละเอียดเพิ่มเติมได้โดยตรงที่ รายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยค่ะ